สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายการ Daily Wealth Podcast ประจำวันศุกร์ที่ เก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กระทรวงแรงงานสหรัฐ เปิดเผยตัวเลขผู้ยื่นขอสวัสดิการว่างงานครั้งแรก พุ่งขึ้นสู่ระดับ เจ็ดแสนสี่หมื่นสี่พัน รายในสัปดาห์ที่แล้ว เพิ่มขึ้น สอง สัปดาห์ติดต่อกัน และสูงกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการณ์ที่ระดับ หกแสนเก้าหมื่นสี่พัน ราย สะท้อนภาคแรงงานยังคงอ่อนแอมากกว่าคาด ซึ่งเป็นปัจจัยหนุน ต่อคาดการณ์ที่เฟดจะยังคงอัตราดอกเบี้ยนโยบายไว้ในระดับต่ำต่อไปอีกระยะ นอกจากนี้มีความเห็นจากนายเจอโรม พาเวล ประธานเฟดต่อภาวะเงินเฟ้อในการประชุมผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ในการประชุมกองทุนการเงินระหว่างประเทศหรือ ไอ เอ็ม เอฟ โดยนายพาเวลกล่าวว่าราคาจะดีดตัวขึ้นในปีนี้ ซึ่งมีสาเหตุจากการใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นของสหรัฐจากการกลับมาเปิดเศรษฐกิจอีกครั้ง แต่นายพาเวลคาดว่าราคาที่ดีดตัวขึ้นนั้นจะไม่ทำให้เกิดภาวะเงินเฟ้อค่ะ โดยดัชนีดาวโจนส์ปิดบวกไป ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปิดบวกไป ศูนย์จุดสี่สองเปอร์เซ็นต์ ทำระดับนิวไฮอีกครั้ง ส่วนดัชนี NASDAQ ปิดบวกไป หนึ่งจุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ สำหรับตลาดหุ้นยุโรปที่ส่วนใหญ่ดัชนีปิดในแดนบวก จากความเชื่อมั่นต่อการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจหลังเฟดส่งสัญญาณตรึงอัตราดอกเบี้ยนโยบายไว้ในระดับต่ำต่อไปโดยดัชนีสต็อกหกร้อยปิดบวกไป ศูนย์จุดห้าแปดเปอร์เซ็นต์ ดัชนี ซี เอ ซี สี่สิบ ตลาดหุ้นฝรั่งเศสปิดบวกไป ศูนย์จุดห้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ดัชนี ดัคตลาดหุ้นเยอรมนีปิดบวกไป ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และดัชนีฟุตซี่ร้อยตลาดหุ้นลอนดอนปิดบวกไป ศูนย์จุดแปดสามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ สำหรับตลาดหุ้นในภูมิภาคเอเชียที่ส่วนใหญ่ปิดในแดนบวก หลังเฟดระบุว่าจะยังคงอัตราดอกเบี้ยนโยบายในระดับต่ำต่อไป จนกว่าจะมั่นใจได้ว่าเศรษฐกิจจะมีการฟื้นตัวอย่างยั่งยืน โดยดัชนีนิเกอิปิดลดลง ศูนย์จุดศูนย์เจ็ดเปอร์เซ็นต์ จากปัจจัยกดดันของผู้ติดเชื้อที่สูงขึ้นในประเทศ ดัชนีคอมโพสิตตลาดหุ้นเกาหลีใต้ปิดบวกไป ศูนย์จุดหนึ่งเก้าเปอร์เซ็นต์ ดัชนีเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตปิดบวกไป ศูนย์จุดศูนย์แปดเปอร์เซ็นต์ และดัชนีฮั่งเส็งตลาดหุ้นฮ่องกงปิดบวกไป หนึ่งจุดหนึ่งหกเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนตลาดหุ้นไทยบ้านเรานะคะ เซ็ตอินเด็กซ์ปิดบวกไปเล็กน้อยที่ ศูนย์จุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ สอดคล้องกับตลาดหุ้นในภูมิภาค ขณะที่ปัจจัยกดดันยังเป็นเรื่องของจำนวนผู้ติดเชื้อในประเทศที่กลับมาเพิ่มสูงขึ้นค่ะ ส่วนสัญญาทองคำและน้ำมันนะคะ สัญญาทองคำตลาดโคเมกปิดบวกไป ศูนย์จุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ จากการอ่อนค่าของสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐ ส่วนสัญญาน้ำมันดิบ ดับเบิลยู ที ไอ ปิดลดลง ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ จากความกังวลของผู้ติดเชื้อที่กลับมาเพิ่มสูงขึ้น อาจส่งผลกระทบต่อดีมานด์การใช้น้ำมันค่ะ สำหรับกลยุทธ์และกองทุนแนะนำประจำสัปดาห์นะคะ ตลาดหุ้นทั่วโลกส่วนใหญ่ปรับตัวสูงขึ้นในสัปดาห์ที่ผ่านมา ในขณะที่หุ้นกลุ่มเทคโนโลยีที่ถูกกดดันจากการ rotation เพื่อรองรับการฟื้นตัวของเศรษฐกิจ ก็มีการฟื้นตัวกลับขึ้นมา โดยหุ้นกลุ่มแฟงก็กลับมานำตลาดขึ้นอีกครั้ง หลังจากนักลงทุนตอบรับเชิงบวกต่อแผนการลงทุนในโครงสร้างพื้นฐาน มูลค่า สอง ล้านล้านดอลลาร์ของสหรัฐ และคลายความกังวลเกี่ยวกับการเร่งตัวขึ้นของเงินเฟ้อ และผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาล เสริมด้วยตัวเลขดัชนีผู้จัดการฝ่ายซื้อภาคการผลิตของประเทศหลักๆ ก็ออกมาดีต่อเนื่อง และปิดท้ายสัปดาห์ด้วยตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรของสหรัฐ ที่ออกมาสูงกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการณ์ สะท้อนให้เห็นถึงแนวโน้มการฟื้นตัวของเศรษฐกิจอย่างแข็งแกร่งค่ะ โดยกลยุทธ์หลักของเราคือการถือครองกองทุนที่มีความสมดุลและกระจายความเสี่ยงมากขึ้น เรายังแนะนำกองทุน สาม กองทุนหลักเป็นสำคัญได้แก่ กองทุน วัน ยู จี จี กองทุน Principal จี โอ พี พี และกองทุน Principal เอ พี ดี ไอ ซึ่งส่วนใหญ่เป็นหุ้นเติบโตและมีแนวโน้มทำผลตอบแทนได้ดีในภาวะปัจจุบัน ในขณะที่เรายังแนะนำให้หาจังหวะทยอยสะสม กองทุนเปิดกรุงศรีไชน่าเอเชียอีควิตี้ ถึงแม้จะยังมีความไม่แน่นอนจากประเด็นเรื่องของการออกกฎระเบียบ เพื่อควบคุมบริษัทชั้นนำ แต่การเติบโตในระยะยาวยังมีความน่าสนใจค่ะ และนี่คือทั้งหมดของรายการในวันนี้ แล้วเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้ากับทีม Wealth Advisory by CIMB THAI Bank สำหรับวันนี้ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ